วันนี้มาแกะกล่องรีวิวปัตตาเลี่ยน เจ เอ็ม รุ่น หกศูนย์ศูนย์แปด กันครับ แทนซื้อมาจากแอป lazada ซื้อมาให้คุณแม่ตัดผมให้ ได้ลองตัดแล้วนะครับ คม แล้วก็เครื่องค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ลิงก์ของสินค้าเดี๋ยวแทนจะแปะเอาไว้ใต้คลิป ราคาเพียง สาม แบงค์แดงยังมีทอน ส่วนคลิปการตัดผมเดี๋ยวไว้แทนจะมาอัพให้ดูนะครับ วันนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อน ว่าภายในจะมีอุปกรณ์อะไรแถมมาบ้าง แอบบอกนิดนึงนะครับว่า โอ้โห คุ้มค่าจริงๆอืม
แล้วแต่ว่ามันล็อกยังไง เขาแกะยังไง ทำไมมันถึงแกะยากอืม สีขาว
มี แบตเตอรี่ยน
ปัตตาเลี่ยน
มี
สายชาร์จ
สายชาร์จ มีน้ำมัน
มีน้ำมัน มีหวี
มีหวีด้วย
อ่า แล้วก็ มีที่รองหวี
อืม
กี่อัน โอ้ไม่รู้ว่ากี่อัน สี่อัน
อืม สี่เบอร์
อืมอืม
ลองเปิดดิ
น้ำหนักพอสมควร ไม่ถึงกับหนักมาก เขาติดตัวนี่มาด้วยเว้ย ติดไอเนี่ย เทปที่ที่ห้ามเลื่อนอ่ะ
อืมอืมอืม
โอ้
งานดีใช่ไหม
นี่ไงเขามีตัวติดไว้ โอ้ เป็นรอยเลย
อืม ติดนะ มี มีตัวเลขขึ้นไหม
มี
กี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบสี่
อืม
ศูนย์แปดสี่ ซื้อศูนย์แปด